สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ จากบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ วันนี้ก็ อ่า บรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าเปิดนะบรรยากาศสวยงามอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็บรรยากาศนะคะมาฝากทุกคนกับบรรยากาศสบายๆบริเวณหาดจอมเทียนพัทยานะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างสบายนะคะ ไม่หนาวแล้วก็อุณหภูมิน่าจะเริ่มอยู่ที่ปกติแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะกำลังดีแล้วก็มีลมนิดหน่อยค่ะคลื่นลมทะเลนะคะ สงบนะคะ ทุกอย่างเป็นปกติเลยนะคะ กับวันนี้นะหญิงนำบรรยากาศสวยๆนะคะมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้แบบอ่าเพื่อนๆที่อยู่ในเขตพื้นที่พัทยานะคะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็อ่า ออกมารับแดดกันบรรยากาศสวยๆค่ะ วันนี้สำหรับคนที่ทำงานนะ บางคนก็ยังบางอาชีพก็ยังทำงานอยู่เนาะจนถึงช่วงปีใหม่ค่อยได้หยุดนะคะบางอาชีพก็ได้หยุดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ยังทำงานอยู่นะคะ ขอให้อ่าได้โบนัสเยอะๆนะ แล้วก็มีความสุขนะคะขอให้ เจอแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ ปีใหม่ก็จะถึงแล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา ใครทำงานประจำอยู่ ก็ขอให้อ่าได้โบนัสเยอะๆ ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เจ้านายรักเมตตาสงสารอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภนะ สุขภาพแข็งแรงที่สำคัญนะคะ บรรยากาศบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาอย่างที่เห็นนะ อากาศนะ ดีแล้วก็ท้องฟ้าเปิดค่ะนะ ก็เหมาะที่จะไป อ่าเที่ยวชายหาดนะคะ รถลาก็เยอะนะช่วงนี้นะบรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะคะหญิงเอาบรรยากาศมาให้ชม เดี๋ยวอ่าทุกคนไปดูบรรยากาศดีกว่านะคะ หญิงจะงดการอ่าบรรยายไว้แค่นี้เนาะสำหรับวันนี้ก็คงอ่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ